สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan เด้อค่ะ มาส่งหลานน้อยอยู่โรงเรียนค่ะ เอาเข้าเพิ่นเข้าไปส่งนำอาจารย์แล้ว วันนี้เอ้ยก็น่ะเมือเหือน เอ้ยก็น่ะเบิ่งเอ้ยน่ะพาอันขี่น้องชมพู่อัน เนี่ยขี่ไปหนาวเด้อค่ะ อากาศเย็นเย็น อากาศหนาว อากาศหนาวแต่ว่าอันเป็นอากาศฝนบ่ลงว่าหั่นไป ฝนบ่ลงก็มันก็เป็นอากาศที่สดชื่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเย็นเย็นค่ะ เย็นจัดเลย ต้องใส่เสื้อหนาๆ คำสั่นเป็นไข้เด้ บ่เลยก็ได้ มาเอ้ยน่ะพาอันขี่น้องชมพู่ไปเมือเหือนบ่ค่ะบัดนี้ก็ได้ แม่เพิ่นน่ะมารับตอนนั้นบ่ายสามโมงครึ่ง บ่ายสามโมงครึ่งเอ้ยว่า ก็บอกเพิ่นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นพอดีอันมาฮอดแล้วกิ่งโรงเรียนเข้าก็เลยเข้าห้องไปเลย มาค่ะ ขี่น้องชมพู่กับเอ้ยเนาะ สตาร์ทก็แม่นเนาะค่ะเนาะ ขี่น้องชมพู่เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะ รถเพิ่นทำงานค่ะ รถทางอันที่ว่าการอำเภอ มึงไอ้ปั๊บจะหน่อยเขาจะนำมันไปเห็นป้ายรถเพิ่นค่ะบ่ได้เด้อค่ะเนาะอยู่ที่นี่เอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะฮอดเหือนอันลงรถแล้วไอ้นะเก็บอันน้องชมพู่ก่อน คลิปนี้ก็ พาน้องชมพู่ไปส่งหลานน้อยไปโรงเรียนด้วยจ้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีด้วยจ้า